สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบ <laughs> ค่ะเฮ็ดขาหมูสุกแล้ว วันนี้ก็เลยสิมาซิมกัน <laughs> เดี๋ยวเห็นบ่บุนะ อันนี้ไข่ต้มอยู่ตรงนี้ <laughs> ค่ะ ผักกาดดองหน่อไม้ หมู อุ้ย น่ากิน <laughs> อยากค่ะ เดี๋ยวมาซิมกันค่ะ เดี๋ยวราดน้ำจิ้มแป๊บนึง ให้หมาซิมไปบ้างหัน <laughs> นั่ง นั่งจ้องเลยอยาก ใส่น้ำจิ้ม โอ้ สมอยากค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อยากกินหนังเปื่อยๆประมาณเนี้ย <laughs> อืม อืม ผักกาดดอง แซ่บ น้ำจิ้มข่อยเอาอัน เอาน้ำต้มขาหมูล่ะค่ะเฮ็ด แล้วก็ตำพริกตำหยังใส่ ตำพริกน้ำตาลปี๊บ บีบบักนาว บ่ต้องปรุงหลายเลยค่ะ น้ำปลาก็บ่ต้องเพราะว่าน้ำน้ำต้มมันมีรสชาติเกลืออยู่แล้วเนาะ รสชาติคะนอเกลืออยู่แล้ว อืม อ้าแซ่บ <laughs> ขาหมูมันแซ่บไหม เนื้อมันเปื่อยดีคัก ลองใส่น้ำจิ้ม เนื้อเปื่อยดีคัก เนื้อมันหลาย แล้วมันก็เปื่อย ข้อยใส่หน่อไม้พร้อมเพราะว่าข้อยคิดอยาก <laughs> อืม อร่อยค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อต้มขาหมูพะโล้ <laughs> แซ่บเห็นไหมเนื้อเนื้อมันแดงดีเนาะ เนี่ยค่ะ เนื้อแดงดีดีเปื่อย อร่อยค่ะ มาเด้อ มาเด้อ อืม ใส่บักพริกเพิ่ม <laughs> พริกหยวก เนาะมักกินอันใดใส่อันนั้นล่ะค่ะผักบ่ต้องไป ตามสูตรเขา <laughs> อันนี้ตุ๋นมาโดนแล้วก็ใส่ อันใดที่เราคิดว่ามันสิเฮ็ดให้ขาหมูเราหอมเนาะค่ะ พวกเครื่องอิหยังเนี่ย มันจั่งบ่คาว เฮ็ดพวกเนี้ยใส่ ใส่เครื่องหน่อยมันกลิ่นมันสิคาวหมู ใส่ไปเลย พวกไอ้เครื่องพะโล้นั่นแหละ <coughs> อันนี้ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นเนาะก็เลยบ่ต้องบอก <laughs> นี่ค่ะ คำโตๆ แซ่บ <laughs> มาเด้อค่ะ เบิ่งคลิปคนจีนเพิ่นกินเนาะกินแต่แซ่บแต่แซ่บ หมูสามชั้นตุ๋น หมูสามชั้นพะโล้เห็นไหม ขาหมูเสียวโอ้ยเขายัดเอายัดเอาป๊าดเขาจั่งใดอย่างนี้แสดงว่า กินแบบยุบๆแบบบ่ต้องเคี่ยวอะค่ะเหมือนกับกัดแล้วกลืนกัดแล้วกลืนประมาณเนี้ย เพราะว่า ปากน้อยๆแหมอันท่อนหมูซ้ำหยังเนี่ย <laughs> เขาจั่งใดจั่งยัดเข้า แต่อันนี้ข้อยก็อ้าปากกว้าง <laughs> แบบสุดๆแล้ว <laughs> เต็มซ้อนเนี่ย ข้อยงึดเขากินแบบเฮ็ดไปเฮ็ดมาเพิ่นก็สิชินเนาะสิมีเทคนิค ในการยัดอาหารชิ้นใหญ่ๆเข้าไป แล้วก็แบบว่ากัดกลืนกัดกลืนประมาณเนี้ยแบบบ่ต้องเคี่ยวอะค่ะ เขาถึงกินไว กินบะหมี่กินหยังคือกันป๊าดข้อยงึด เขาคือเฮ็ดได้วะ <laughs> อืม แซ่บค่ะ สมอยาก อยากมาแต่โดนแล้วล่ะหั้นมีแต่แบบ ขี้คร้านเฮ็ดก็มีแต่ตุ๋นเสร็จแล้วก็เอาไปอบเฮ็ดน้ำจิ้มกินกับข้าวเหนียวเนาะแต่มื้อนี้อยากกินข้าวเจ้า นี่ค่ะ อร่อยอร่อย <laughs> อืม มาเด้อค่ะ มาเด้อ บ่อัดโดนหรอกค่ะ คลิปมันยาว <laughs> มาเด้อ มาเด้อ คำใหญ่ๆ อืม อืม สุดยอดค่ะ มักฝีมือเจ้าของที่สุดในโลก <laughs>